แสงระวีคะ
แสงระวีครับ นี่รูปภาพคุณมาลีกับทองปิวกำลังไปช่วยคุณแสงระวีภาพมาอยู่โรงงานยาเถื่อนที่เป็นใต้ตึกก่อสร้างร้างๆหรอ นี่แหละ
มะลิ
พี่เสือ
เสือ
คุณแสงระวีเป็นไรอ่ะ คงถูกพวกมันทำร้ายครับ
ขอถูกว่ามันทำร้าย
แล้วพวกมันล่ะ พวกเราแลกตัวคุณแสงระวีกับข้อมูลไปแล้วครับ
แลกตัวแสงมีข้อมูลไปแล้วครับ
มะลิขอโทษนะจ๊ะพี่เสือ แต่มะลิปล่อยให้พี่แสงระวีเป็นอีหยังไปบ่ได้
เป็นบอดี้เป็นอย่างไปไม่ได้
เราต้องขอโทษพี่หรอกมะลิ พี่ต่างหากที่ต้องเป็นผู้ขอโทษ
ต้องไม่รู้ขอโทษ
เดี๋ยวฉันจะช่วยพาคุณแสงระวีออกจากที่นี่เอง
เพื่อเอาแสงจากที่เอก
ผู้พันอำนาจเพิ่งออกไป
มันหน้าทึ่งออกไป
คุณรีบตามเขาไปเถอะค่ะ
นี่แหละ
ผมฝากคุณแสงระวีด้วยนะครับ
เดี๋ยว นี่หัวรถต้องประคองคุณแสงวี
เสือ
ไปกับทองปิวกับมะลิรวมไปกัน 3คนเลยแต่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะจัดการพวกมันเอง
บักเสือกับผู้กองสิงห์จะกลับหนีจะหนีไปลุมดักรถคนร้าย
จะไม่ทำให้คุณต้องเหนื่อยเปล่า เรารีบไปกันเถอะ
ให้ใครไปให้ผู้กองสิงห์กับบักเสือไป
เสือเดี๋ยวเสือ
แต่คุณมาเล่เขากลับบ้านแต่คุณหมวดรถทองปิวมาเล่เขากลับบ้านพาคุณแสงระวีกลับบ้านนะครับ
ไปเถอะค่ะ
นี่แหละแมกนัมมีอาการหัวสั่นตื่น นักสู้พันข้าวเหนียวมันมีอาการโมโหข้างยาไม่เหมือนลิงลมเอามาหานี่มันมรกตมาหานี่แหละ
ฉันรู้ว่านายเจ็บใจ
ฉันรู้ว่านายเจ็บใจที่แพ้เขาพญาไฟของนักสู้พันข้าวเหนียว
ที่แพ้เขาพญาไฟของนักสู้พันข้าวเหนียว แต่ตอนนี้นายยังไม่พร้อมที่จะออกไปสู้กับมัน
นายยังไม่พร้อมที่อยากต่อสู้กับ
เธอต้องแข็งแกร่งที่สุด
เธอต้องการแกร่งที่สุด
ฉันช่วยนายได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ออกไป
ออกไป
แมกนัม
แมกนัม นี่แหละแมกนัมวิ่งโมโหข้างยาตรงตึกอาคารร้างก่อสร้างเหรอที่ห้องยาเถื่อนเหรอ อาคารห้องร้างเหรอที่โรงงานยาเถื่อนที่เป็นห้องอาคารทำงานร้าง
แกเป็นอะไรของแก
เอ้ยเตะแล้วคนร้าย มีแหละมีอะไร หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวเข็มฉีดยาเหรออยู่ที่หมอโรงพยาบาลเหรออยู่ที่คนร้ายชื่อแมกนัมอยู่ที่ตึกก่อสร้างร้างๆเหรอนี่แหละ มีอยู่อีกเข็มนิดอยู่อีก2เข็มเหรอ หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวๆนี่แหละไอ้แมกนัมมีเข็มฉีดยาอยู่2เข็มนี่แหละเอาไปแทงคอเพิ่มพลังบ้าเหรอทั้งเข็ม แมกนัมฉีดทั้งหมด2เข็มนี่แหละ นี่แหละแทงคอแล้วนี่เหมือนเข็มเดียวเหรอ นี่แหละแมกนัม